สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่ พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 71 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจค่ะพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ แบ่งปันยามเย็นพบเจอกันที่5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่จ๋า1 องค์ 2 องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ เรามาดูหมายเลขที่1ค่ะพี่จ๋า1เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักปิดทองนะคะพี่ ปิดตาเนื้อผงลงรักปิดทองนะคะพี่จ๋ามาพร้อมกันเลี่ยมค่ะ มันแกะไม่ออกค่ะพี่จ๋าไอเนี่ยค่ะพี่พยายาม เขาจะแกะให้แล้วไอห่วงด้านบนมันหักออกเลยนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่1เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันที่300 บาทค่ะพี่หมายเลข1ค่ะ หมายเลข2เป็นปิดตาหลังแบบนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักค่ะ พระปิดตาหลังแบบนะคะพี่จ๋าลงรักเก่าๆค่ะ องค์ใหญ่นะคะพี่เป็นปิดตาหลังแบบองค์ใหญ่300 บาทหมายเลขที่2ค่ะ หมายเลขที่3เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหมายเลข3ค่ะ หลังจานเก่าๆค่ะพี่1 องค์300 บาท2 องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยหมายเลข3ค่ะหมายเลข4เป็นหล่อปู่สุขเช่นกันค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหมายเลขที่4ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลข5เป็นชินราชอินโดจีนค่ะ ชินราชอินโดจีนนะคะพี่ ชินราชอินโดจีน300 บาทค่ะ ต่อโค้ดชัดสวยนะคะพี่หมายเลขที่5ค่ะ หมายเลขที่6เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ <coughs> เหรียญหล่อนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ300 บาทหมายเลข6ค่ะ หมายเลขที่7เป็นพระ ถ้ำเสือค่ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้แต่ตัวแถวนี้มีร่องรอยการถลอกนะคะพี่อาจต้องแจ้งก่อนแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะ พระถ้ำเสือค่ะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ หลังมีเม็ดมวลสารมาแบบนี้เลยค่ะโชว์ให้เห็นแบบนี้เลยค่ะพี่ พระถ้ำเสือ300 บาทหมายเลข7ค่ะ หมายเลขที่8เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋า นางพญาหมายเลขที่8ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋ารับไปพร้อมใช้ค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะ หมายเลขที่9ค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่9ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกยังไงนะคะพี่แม่บ้านเห็นแปลกๆก็เลยลองเอามาให้พี่ๆได้รับชมกันดูค่ะ เป็นเหมือนเหรียญหล่อครึ่งซีกนะคะพี่จ๋า พี่ๆที่ทราบที่มาที่ไปถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะพี่ หมายเลขที่9นะคะ หมายเลข10เป็นพระกิ่งหลวงพ่อตาบค่ะ กิ่งหลวงพ่อตาบหมายเลข30ค่ะ หลวงพ่อตาบนะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งค่ะพี่300 บาทหมายเลข10ค่ะ11เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะพี่จ๋าปู่แหวนสุจินโนมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋า เป็นเลี่ยมเก่านะคะพี่ เหรียญหลวงปู่แหวนพร้อมการเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานเก่าๆค่ะ รุ่นถิ่นกำเนิด 2432 ค่ะพี่จ๋าเขาเขียนมาแบบนี้นะ500 หรือ 400แม่บ้านไม่แน่ใจนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่จ๋า <coughs> พร้อมการเลี่ยมเก่า300 บาทหมายเลข 11 ค่ะ 12 เป็นปู่แหวนสุจินโนเช่นกันค่ะพี่จ๋าตอกโค้ดทั้ง2เหรียญนะคะพี่นี่ค่ะ มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่จ๋าปู่แหวนสุจินโนหมายเลข 12 ค่ะ รุ่นอันนี้เขาเขียนว่ารักษาดินแดนไทยนะคะพี่ ปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง300 บาทหมายเลข 12 ค่ะ หมายเลข 13 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ สีทองเหลืองอร่ามหลวงพ่อพระใสมีเม็ดพลอยติดนะคะ พี่ๆรับไปพร้อมใช้ค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อพระใสนะคะพี่300 บาทค่ะ ใต้ฐานเมื่อจะมีตอกชื่อนะคะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลข 13 ค่ะ 14 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านด้านหลังมีแร่โรยนะคะพี่จ๋าหลังโรยแร่เก่าๆค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลขที่14 ค่ะ เก่าสวยค่ะ 15 นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่300 บาทหมายเลข 15 ค่ะ 16 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะหลวงพ่อเงินหลังวจพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ หมายเลข 16 ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมด้านหลังมีเขียนว่าหลวงพ่อเงินแล้วก็วจุดจจุดนะคะพี่มาในเลี่ยมค่ะ หมายเลข 16 ค่ะพี่จ๋า300 บาทค่ะ 17 เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะพี่ พระปิดตาเนื้อผงหมายเลข 17 ค่ะ 300 บาทค่ะ18เป็นปิดตาหลังแบบนะคะพี่เก่าๆค่ะ พระปิดตาหลังแบบ300 บาทค่ะ19นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะพี่ เหรียญหล่อเจ้าสัวหมายเลข19ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข19ค่ะ20เป็นเสือหลวงพ่อวงค่ะหลวงพ่อวงวัดปาริวาสนะคะพี่ เป็นเสือนะคะพี่จ๋า มีร่องรอยการเจาะรูเก่าๆนะคะพี่ แบ่งปันที่300 บาทเสือหลวงพ่อวงหมายเลข20ค่ะ21ค่ะเป็นพระรอด พระรอดเลี่ยมเก่านะคะพี่จ๋า พระรอดเลี่ยมเก่าค่ะ หมายเลข21 300 บาทค่ะ22เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ ปี2521ค่ะ พ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่จ๋าหลังท้าวเวสสุวรรณค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาทค่ะพี่ หมายเลขที่22ค่ะ23เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะพี่ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตค่ะ พระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะ หมายเลขที่24เป็นพระเปิมค่ะ พระเปิมเนื้อสีดำๆนะคะพี่300 บาทหมายเลข24ค่ะ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะพี่300 บาทหมายเลขที่25ค่ะ26เป็นพระกิ่งค่ะพี่จ๋า พระกิ่งพระอาจารย์ฟั่นค่ะ1 องค์300 บาท2 องค์500 บาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะพี่จ๋า กิ่งพระอาจารย์ฟั่นตอกหมายเลข865นะคะพี่ เก่าสวยค่ะ 27 เป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงพร้อมเลี่ยมค่ะ พระคำหมากนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข27 300 บาทค่ะ28เป็นพระซุ้มกอพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า พระซุ้มกอค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันที่300 บาท2 องค์500 บาทนะคะพี่ องค์นี้เป็นหมายเลข28ค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋า29เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า เตารีดหลวงปู่ทวด300 บาทหมายเลขที่29ค่ะ30เป็นเตารีดปู่ทวดเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ ด้านหลังมีตัวหนังสือนะคะพี่จ๋า เตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ31เป็นพระพรหมหลวงปู่ดู่ค่ะ พระพรหมเนื้อผงหลวงปู่ดู่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่มีปั๊มนะคะพี่จ๋ารอยปั๊มค่ะ พระพรหมเนื้อผงหลวงปู่ดู่หมายเลข31 300 บาทค่ะพี่32เป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋าขุนแผนเนื้อผงนะคะพี่นี่ค่ะ หลวงปู่ดู่นะคะพี่ ขุนแผนเนื้อผงหลวงปู่ดู่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ขุนแผนหลวงปู่ดู่นะคะพี่ หมายเลข33เป็น รูปหล่อหลวงปู่สวงค่ะ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะคะพี่เป็นรูปหล่อค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่33ค่ะ34เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่จ๋าเหมือนเป็น ชฎาแล้วพี่นะหลังชฎาค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข33ค่ะ300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ34ค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ 34 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ 35ค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพร้อมการเลี่ยมนะคะได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ สมเด็จเก่าพร้อมเลี่ยมหมายเลข35ค่ะ แบ่งปันที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่ หมายเลข35 300 บาทค่ะ36นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญดวงดีนะคะพี่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะพี่ วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่จ๋าเขาเขียนว่าไหว้ครู67นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญมาในกล่องแบบนี้นะคะพี่อ่ะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่เป็นเหรียญดวงดีค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญลงยาสีแดงๆค่ะ มีการตอกโค้ดตอกหมายเลขค่ะพี่จ๋าปี67นะคะพี่ แบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่จ๋ามาในกล่องสีแดงๆค่ะ นี่ค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 71 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า